สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ มีพาอยู่กับรถขุดโคมัตสึ PC 200 รุ่น 8 นะครับ กับงาน clearing นะ เคลียร์พื้นที่ครับ วันนี้เจองานเบาๆฮะ แต่ว่าเสียงเครื่องเขานี่ยังกระหึ่มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่างานหนักหรืองานเบา เอกลักษณ์ของเขาก็จะเสียงเครื่องจะนำมาก่อนฮะ เจ้านายมาถึงก็อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย จะจัดให้ดูสักแป๊บหนึ่งครับ ใกล้จะเลิกงานแล้วแกเดินเคลียร์พื้นที่มา เป็นสายงานก่อสร้างครับ นี่เป็นงานก่อสร้างโรงงานนะ นี่เป็นเขตปลอดภาษี ปาวาน 5 แอทเกตเวย์นะ ภายใต้การควบคุมโดยกรมศุลกากรนะฮะ กำลังสร้างอยู่ฮะ ในเขตอำเภอแปลงยาวครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขุดมาแล้ว ขุดมาแล้ว ยังกระหึ่มเหมือนเดิมฮะ สำหรับเครื่องโคมัตสึ อ๋อ จะเลิกงานแล้ว เอาฟังเสียงเครื่องนะฮะ แกหันมาให้ฟังเสียงเครื่องก็ดีนะ โอ้ ดูท่านี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แกจะเดินบดอัดด้วยนะ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ การ์ดข้างละ 1 ตัวนะฮะ เครื่อง 6 สูบ เครื่องโคมัตสึนะ ร้อยเท่าไหร่ 145 หรือเปล่า รุ่นนี้ฮะ ว่าถ้าเป็นรุ่น 10 M0 นี่จะ 165 พลังม้านะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบเหมือนกันนะ แต่ว่า body แล้วก็เครื่องยนต์นี่บล็อกเดียวกันครับ แต่ว่าเพิ่มแรงม้าขึ้นมานะสำหรับรุ่น 10 ครับ อันนี้เป็นรุ่น 8 นะฮะ เอวใหญ่ใบแท็ก 80 เซนฮะ แกกำลังเดินบดอัดอยู่ฮะ โอ้ท่านี้สง่า งาผ่าเผยสง่างามฮะ หล่อครับ โอ้โห แกเดินบดอัดให้ดูนะ เอาเอาเอา โอ้ เดินไปละ เดินไปละ ใกล้จะเลิกงานแล้วนะ นี่คนงานครับ เมื่อกี้สังเกตเห็นนี่ หัวเก๋งคันนี้ดิ้นได้นะฮะ จะเป็น ระบบ ซอฟระบบซับแรงของ การสั่นสะเทือนเข้าห้องเก๋งหรือเปล่าไม่รู้นะ สังเกตดู หัวเก๋งแกจะดิ้นได้นิดๆนะฮะดูครับ เดินไปเดินมาบดอัดนะ ใกล้จะเสร็จแล้วเจ้านาย โอ้ยอมรับว่าเครื่องเขานี่ กระหึ่มฮะ เอกลักษณ์เฉพาะ ถ้าโคเบโก้ก็จะเป็นไฟท้ายนะจะมีไฟท้ายครับ สำหรับโคเบโก้แต่ว่าอันนี้เป็นโคมัตสึครับ ผลิตที่ ประเทศไทยนะจังหวัดชลบุรีครับ โคเบโก้ก็จะผลิตที่ ระยองนะฮะอำเภอปลวกแดง แต่ว่าโคมัตสึนี่โรงงานจะอยู่ที่ชลบุรีครับ เสียงเดินยังเงียบนะฮะอันนี้แกเดินไม่เร็วนะ ว่า เดินเร็วไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะโดนสิ่งก่อสร้างได้นะฮะ ไปแล้วคนงานเริ่มทยอยเลิกงานกันแล้วฮะ นี่พาเจ้านายมาดูโดยเฉพาะเลยนะ โคมัตสึนี่ก็เป็นรถขุด แรกๆครับเท่าที่ผมเจอมานะ ตั้งแต่โตมาก็เป็นโคมัตสึเลยครับเจอโคมัตสึเลย อายุ 100 ปีแล้วนะโคมัตสึครับ ผลิตรถขุดมาถึงรุ่น 10 แล้วฮะสำหรับ ขนาด 20 ตันนะ มารุ่น 8 แล้วก็กระโดดไปรุ่น 10 ครับ แกเดินไปเดินมาบดอัดนะน้ำหนัก 21 ตันฮะบดไปบดมาอยู่นี่ ก็น่าจะแน่นอยู่นะฮะ ใกล้เสร็จแล้วเจ้านายอยากไปแล้ว เดี๋ยวดูแกเดินบดเสร็จกันโอ้ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่รถขุดเจ้าโคมัตสึ PC 200 รุ่น 8 นะครับ กับงานเคลียร์ลิงพื้นที่ก่อนเลิกงานนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ